สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ RB Review วันนี้เราจะพาไปดูรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากเกาหลีใต้ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้ นั่นก็คือ Kia Tasman ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะรุ่นแรกจากค่ายเกียที่เตรียมลงสนามในตลาดทั่วโลกรวมถึงตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแน่นอนว่าประเทศไทยของเราก็อยู่ในกลุ่มเป้าหมายเช่นกัน Kia Tasman เป็นรถกระบะขนาดกลางที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูแข็งแกร่ง ดุดันและทันสมัยไฟหน้าทรงแนวนอนแบบเลดพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล รูปทรง C-shape ที่โดดเด่นมิติตัวถังจะใกล้เคียงกับ Ford Ranger และ Toyota Hilux ทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองแม้ตอนนี้เกียยังไม่เปิดเผยข้อมูลเต็มรูปแบบ แต่จากภาพหลุดและข้อมูลเบื้องต้นทัสมันน่าจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบขนาด สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบชาร์จแบบเดียวกับที่ใช้ในเกีย Sorento หรืออาจมีเวอร์ชันเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นอย่าง สองจุดห้า ลิตรสำหรับรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซึ่งน่าจะเป็นที่ถูกใจสายลุย สิ่งที่น่าสนใจคือเกียวางแผนพัฒนาทัสมันให้มีหลายรุ่นย่อยทั้งแบบใช้งานเพื่อการพาณิชย์และแบบหรูหราสำหรับครอบครัวอุปกรณ์ภายในอาจจะยกดีไซน์บางส่วนจาก เอส ยู วี อย่าง Kia Sportage หรือ Telluride มาใช้ทำให้ภายในดูหรูหราเกินหน้ารถกระบะทั่วไปอีกจุดเด่นคือเรื่องความปลอดภัยเกียมักใส่ใจเรื่องระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างมาก เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันซึ่งคาดว่าจะถูกใส่มาในทัสมันด้วยในรุ่นสูงสุดสำหรับประเทศไทยทัสมันมีโอกาสสูงที่จะถูกนำเข้ามาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบหก หรืออาจเร็วกว่านั้นหากเกียเห็นศักยภาพของตลาดรถกระบะในบ้านเรา ซึ่งถือว่าใหญ่ติดอันดับโลก โดยทัสมันจะเข้ามาแข่งกับเจ้าตลาดอย่าง Isuzu D-Max Toyota Hilux Ford Ranger และ Nissan Navara แบบเต็มตัวราคาจำหน่ายยังไม่ประกาศแน่ชัดแต่คาดว่าอาจเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสน บาทไปจนถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่ให้มา ซึ่งถือว่าแข่งขันได้ถ้าเกียจัดแพ็กเกจออปชั่นและบริการหลังการขายให้ดีท้ายสุดนี้ทัสมันถือว่าเป็นก้าวใหญ่ของเกียในการขยายกลุ่มลูกค้าโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียหากทำตลาดได้ดีอาจเปลี่ยนเกมในวงการรถกระบะได้เลยก็เป็นได้ใครที่กำลังมองหารถกระบะรุ่นใหม่หรืออยากได้รถที่มีสไตล์ไม่ซ้ำใครทัสมันอาจเป็นอีกตัวเลือกที่น่าจับตาอย่าลืมกดติดตามช่อง RB Review เพื่อไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ และรถใหม่รุ่นอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ